เข้ามาใหม่อีกคันค่ะ รีโว่แคป 2.4 Entry ปี 2022 รถเพิ่งเข้ามาเดิมๆเลยค่ะลูกค้านะคะ รถคันนี้บอกเลยว่านะคะ ใช้งานมาน้อย สภาพรถคือสวยเป๊ะ ปี 2022 ประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2 บาทกว่าเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกเงื่อนไขค่ะนะคะสำหรับนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ ถ้าเป็นชาวสวน ก็จะใช้ในส่วนของเอกสารสวนนะคะสำเนาโฉนดสปกทบ5สมุดเกษตรกรเล่มเขียว ใช้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้ามีเอกสารอะไรอยู่นะคะ ใช้แค่สำเนาในการประเมินรายได้ค่ะลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นพนักงานเงินเดือนก็จะใช้แค่หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือนทะเบียนบ้านบัตรประชาชนก็จะใช้แค่ 4 อย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของอาชีพค้าขายนะคะ บางคนบอกว่าขายของไม่ได้เดินบัญชีเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เดินบัญชีของเราก็ออกได้นะคะ สามารถทักมาปรึกษาได้นะคะ ลูกค้า ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะทำจริงนะคะ ก็สามารถปรึกษาเอกสารกันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะเซลเอเสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้านะคะ สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พิกัดของเรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีมี 2 สาขาค่ะ มีสาขานะคะ ในตัวเมืองนะคะสี่แยกตาปานกับสาขาที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะลูกค้า สะดวกสาขาไหนได้หมดเลยนะคะ ออกได้ทุกจังหวัด ลูกค้าโซนภาคกลางถ้าสนใจรถของเซลเอนะคะ ก็สามารถ จองออนไลน์ได้นะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้ แล้วก็นะคะเซ็นสัญญาผ่านแล้วก็นัดรับรถที่สาขากรุงเทพนะคะหนองจอกมีนบุรีได้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตามเซลเอนะคะ มาดูรถเบื้องต้นกันเลยนะคะสำหรับโดยรวมรอบคันนะคะ ได้รถสวยเดิมเกรด A ค่ะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าตรวจเจอเรารับซื้อคืน 100% เต็มนะคะ ในส่วนของยางนะคะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของยางนะคะ ปี 2021 นะคะ วนรอบคันให้ดูก่อนนะคะ ลูกค้า วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามเซลล์เอได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ ขอบประตูนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็สามารถดึงดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ แคบเปิดกว้างค่ะ ลูกค้าขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ สภาพเบาะภายในก็คือตึงๆนะคะ ไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะคะ ไม่มีรอยย่น เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ปูพรมมาให้อย่างดีเลยนะคะ พื้นพรมไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ ฝุ่นก็ไม่มีเลยค่ะลูกค้า สภาพเบาะนะคะ คู่หน้าเป็นเบาะผ้า สภาพนะคะ ก็คือแบบนี้เลยตามที่เห็น ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น ฟองน้ำหนาๆ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ลูกค้า ก็จะได้หน้าจอประมาณนี้นะคะสำหรับรีโวตัวใหม่ก็จะมีกล่องนะคะ cool box เก็บของได้ด้วย ซื้อนมซื้ออะไรมาเย็นๆเดินทางไกล ก็สามารถใส่ได้เลยเก็บความเย็นได้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารนะคะ คู่มือการใช้รถมีมาให้ครบเลยลูกค้า ถุงลมนิรภัยก็จะมีตรงพวงมาลัย1ลูกนะคะ แล้วก็ด้านซ้าย1ลูกนะคะ หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านค่ะลูกค้า ไม่มีรอยเจิมนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับค่ะ แผงด้านซ้ายนะคะ หัวน็อตเกลียวเดิม เกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ลูกค้า เรียกได้ว่าได้ประตูเดิมๆนะคะ น้ำมันเติมดีเซล B7 นะคะสำหรับรถรุ่นนี้ กระบะเติมน้ำดีเซล B7 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของนะคะ ฝั่งคนขับว่าประตูเดิมหรือเปล่านะคะตามเซลเอมาได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นโฉมใหม่นะคะโฉมหน้าหมูป่าค่ะลูกค้า รถมือเดียวนะคะ วิ่งน้อยใช้งานน้อย 399,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวก็ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถทักแชทมาให้เซลเอคำนวณยอดให้ได้นะคะ ใครอยากได้ตัวเลขเป๊ะๆก็โทรตรงมานะคะ 0945989256 เช็คเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ นี่ทางนี้สว่างนะคะ ลูกค้าเห็นชัดเลย คือรถใหม่มากนะคะ แทบหาตำหนิไม่เจอนะคะ ขอบประตูต่างๆ ลูกค้าดูได้นะคะ ก็คือสติ๊กเกอร์มอกอะไรก็คือใหม่มากนะคะ รถจอดที่ร่มดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ได้จอดตากแดด ไม่ได้จอดใต้ต้นไม้นะคะ แผงประตูก็นี่นะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยเลยนะคะสำหรับขอบด้านบนนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ขอบฝั่งคนขับนะคะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วน หลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในก็ตรงกันแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ มั่นใจได้ค่ะ ออกรถกับเรานะคะตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมรับซื้อคืน 100% เต็ม หรือใครมีเพื่อนเป็นช่าง มีทีมงานเป็นช่างก็สามารถพาเข้ามาดูรถได้นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวตามน้องเอไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นแผงประตูด้านขวานะคะ เกลียวเดิมหัวน็อตไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขยับค่ะ ไปค่ะ ไปต่อห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เครื่องเดิมเครื่องสวย รถโดนหน้ามาไหมเขาดูกันยังไง ตามเซลล์เอมาได้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะคานด้านหน้านะคะ หัวน็อต3ตัวด้านหน้า ต้องไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้าเกลียวน็อตไม่แตกค่ะ แผงด้านหน้าเดิมนะคะ ในส่วนของคานด้านหน้าค่ะลูกค้า หัวน็อตคานด้านหน้าเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ คานไม่มีรอยขยับค่ะคานเดิมนะคะ หัวน็อตเดิม เกลียวน็อตเคลือบเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนสำคัญค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ แผ่นเพจนะคะ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัสซีต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ แผ่นเพจไม่มีรอยงัดรอยแงะค่ะ ลูกค้าได้รถเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าหัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเกลียวน็อตไม่แตกนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ลูกค้า แผ่นกันความร้อนสภาพสวยนะคะ เดิมๆโรงงาน เวลาจอดตากแดดนะคะ สีรถก็ไม่แตก วิธีการดูค่ะลูกค้านะคะ เอาเล็บจิกดูนะคะซิลิโคนเคลือบเดิมโรงงานนะคะ เล็บกดลงแต่ถ้าเป็นของปลอมกดไม่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ฝากระโปรงเดิม ในส่วนของห้องเครื่องค่ะ ลูกค้าน้องเอถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ ถ่ายไปให้ 10,000 กิโลวิ่งยาวๆไปเลยนะคะ แบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะคะ สนิมแทบหาไม่เจอเลยค่ะ ลูกค้า ให้ดูได้ทุกจุดกันเลยทีเดียว ตัวเครื่องสะอาดสะอ้านหัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีรอยขยับนะคะ เครื่องเดิม รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ หลังปล่อยรถรับรถไปแล้วนะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ สบายใจได้เลยค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ รถรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์จ้า เงื่อนไขง่ายๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรตรงมาได้ที่เบอร์ 0945989256 เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า ตั้งงบออกรถกี่บาทผ่อนเท่าไหร่ให้น้องเอคำนวณให้ได้นะคะ โทรตรงมาเลยที่เบอร์ 0945989256 ลูกค้าสามารถขอรูปเพิ่มเติมเช็คยอดดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ชาวสวนพนักงานเงินเดือนค้าขายค่ะ ออกได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย กติกาง่ายๆ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อยนะคะทำงาน 4 เดือน 5 เดือน ถ้ามีประวัติผ่อนอะไรก็ได้เกิน 1 ปีผ่อนตรง สามารถนะคะออกรถได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีประวัติการผ่อนอะไรเลย ต้องทำงาน 1 ปีก่อนนะคะ ลูกค้า ส่วนพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ อายุงานนะคะ 1 เดือนก็สามารถออกรถได้เลยนะคะ พนักงานรัฐวิสาหกิจอายุงานน้อยออกได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอทำงานครบปีนะคะ ลูกค้า ฐานเงินเดือนเริ่มต้น 10,000 บาทก็สามารถซื้อรถได้แล้วนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าสนใจรถคันนี้โทรตรงมาได้ขอรูปรถเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนนะคะ เสร็จแล้วทำจองเข้าบัญชีบริษัท1,000 เดียวนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยค่ะ จัดไม่ผ่านคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ของเราไม่ยึดมัดจำนะคะ ยึดมัดจำกรณีจองแล้วไม่มาเซ็นสัญญาไม่มาดูรถนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเซ็นสัญญาผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ น้องเอมีบริการส่งให้นะคะ รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปก ยกเลิกได้เลยค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนคันได้ยกเลิกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ สนใจรถของเราทักมาได้ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อ ถ้าเป็นชาวสวนใช้เอกสารสวนสปกทบ5สำเนาสมุดเกษตรกรเล่มเขียว อะไรก็ได้ลูกค้านะคะ เราจะดูแค่ว่ามีพื้นที่สวนกี่ไร่ในนั้นนะคะ สวนติดพ่อติดแม่ ลูกสามารถเอามาใช้ได้นะคะ ก็จะใช้แค่เอกสารสวนสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่นั้นค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของพนักงานเงินเดือนนะคะ หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ที่เงินเดือนเข้า ย้อนหลัง 6 เดือนแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนค่ะ ถ้าเป็นอาชีพค้าขายใครมีทะเบียนการค้านะคะ ใช้ทะเบียนการค้าหรือสัญญาเช่าก็ได้นะคะ ใครไม่มีอะไรเลย ก็บิลที่ซื้อของมาขายได้เลยค่ะลูกค้าเอกสารง่าย ๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก โทรตรงมาปรึกษาเซลล์เอก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0945989256 อาชีพรับเหมาก่อสร้าง อาชีพรับเหมาแทงปาล์มออกได้หมดนะคะ ขอให้ลูกค้าทำจริงนะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลล์เอด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับใครที่นะคะกำลังดูอยู่ก็รบกวนฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ